สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ ช่างใหญ่จะมาถ่ายทอดความรู้ ส่งต่อความรู้ หรือสอนตัดผม ทรงบ๊อบทุยกลางนะ ได้รับเกียรติจากคุณปุ๋ยนะครับอยู่ ที่ไหนนะ
เพิ่มสินสิบเอ็ดค่ะ
เพิ่มสินสิบเอ็ด อยู่ใกล้ๆช่างใหญ่นี่เองช่างใหญ่อยู่เพิ่มสินซอย แยกห้า ยี่สิบแยกห้านะครับก็อยู่ใกล้ๆกันเป็นลูกค้าประจำกันวันครับวันนี้ก็ จะมาให้ช่างใหญ่ตัดบ๊อบทุยกลางและก็ดัดผมด้วยเอาหยิกหน่อย นะครับตอนนี้ก็ว่างแล้วครับ ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม เดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับมาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่ เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้าขับรถยนต์ส่วนตัวก็ไปจอดที่ตลาดยิ่งเจริญนั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาก็ได้ หรือจะจอดที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยกสาม เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่ก็ได้นะครับ ชื่อลานจอดรถนะครับสนุกเกอร์คลับห้าสิบสองนะ มีค่าจอดรถนะครับทั้งสองจุดเลย ช่างใหญ่ต้องพูดก่อนเข้ารายการเนื่องจากมีคนถามมาเยอะนะครับว่าช่างใหญ่อยู่ที่ไหน บางท่านก็ดูคลิปไม่จบ โทรศัพท์มาเยอะเลยว่าช่างใหญ่อยู่ที่ไหนนะครับเจ้าช่างใหญ่ขออนุญาตตอบ บอกที่ตั้งร้านให้ชัดๆเลยทั้งรับสอนตัดผมชายผมหญิงนะครับรับสอน advance ด้วยนะครับทั้งมีทั้งรายวันนะครับ แล้วก็ตัวต่อตัวนะ แล้วก็ลูกค้านะครับทั้งจองคิวเข้ามา แล้วก็ทั้ง walk in เข้ามาก็มีนะครับบางทีบางท่านก็ไม่จองนะครับ ก็อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่หรืออาจารย์ออสช่างอู้ช่างเบียนให้โทรศัพท์จองคิวนะ เนื่องจากจะมีคิวตัดผมทุกวันเลยนะครับตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับจนถึงสองทุ่มนะ นะครับราคาก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับอาจารย์ออสก็ สองพันห้าร้อย นะครับโอนจองมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนช่างใหญ่ โทรศัพท์จองเฉยๆนะครับตัดพันหนึ่งผมไม่ได้ตัดฟรีนะเมื่อเช้าก็โทรมาจากราชบุรีบอกว่าจะมาตัดผมหัวละสามร้อย นะครับสามร้อยไม่มีผมไม่ไม่ได้ตัดนะครับสามร้อยนะ ช่างใหญ่นะครับไม่ได้ตัดผมหัวละสามร้อยบาทนะ นะครับแล้วก็ไม่ได้ตัดฟรีด้วยไม่ต้องโทรมานะช่างใหญ่ขอความอนุเคราะห์ลูกค้า นะครับถ่ายวิดีโอบางท่านก็ให้ถ่ายพวกเราให้ดู บางท่านก็ไม่ให้ถ่ายขอความเป็นส่วนตัว ไม่อยากให้ใครเห็นวิธีการตัดผม ก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้านะเพราะฉะนั้นให้คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพ นะครับ เรียบร้อยลูกศิษย์ช่างใหญ่ทุกคนนะครับเรียบร้อยอยู่แล้วไอ้พวกเกียนคีย์บอร์ดนะครับผมไม่อ่านนะ ถึงอ่านก็ผ่านๆไปนะครับ ไม่ชอบก็แค่ข้ามไปปิดวิดีโอนี่เองใช่ไหมพี่ปุ๋ย
ใช่
ไม่ได้ยากอะไรนะครับ
เนาะ
อ่ะ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
เออไม่ชอบก็ไม่ต้องดูยากอะไรปวดหัว นานาจิตตังนะครับ
คนเราไม่เหมือนกัน
เออคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน ก็หวีผมลงมานะครับมา นะครับแล้วก็ตัด สักกลางคอแล้วกันนะครับ สักกลางคอ ชวนนะครับพี่ปุ๋ยเขาตัดนะครับ เป็นทรงทวิกกี้พี่ก็ไม่เอา ไม่ชอบ ไม่ชอบ
มันมันมันดูมั่นใจไปอ่ะ
มันมั่นใจไปใช่ไหม
ใช่
นะครับก็บีข้ามหูมานะครับแล้วก็ ตัดนะ ก็อากาศนะครับประมาณกลางคอนะ นะครับ เสร็จแล้วก็
กว่าจะเสร็จพี่จะ <laughs> กว่าจะเสร็จพี่เวียนหัว
อะไรนะ เอาใหม่พูดไม่รู้เรื่อง เอาใหม่ว่าไงนะ
กว่าจะเสร็จพี่ก็เวียนหัวแล้วเนี่ย
หมุนแค่รอบเดียวเองพี่ อันนั้นมันของแถมทดสอบหมุนดู ว่าจะเป็นลมหรือเปล่า วัดระยะซ้ายขวานะ แล้วก็ตัดซะโชะ โชะ นะครับ พอไหมความยาวระดับนี้
ค่ะ
แต่หาเรื่องตัดสั้นกว่านี้พี่ก็ไม่ยอม นะครับ
แต่ว่าปีหน้าพี่มาใหม่ก็ได้
ไม่จะตัดเผื่อไปปีหน้าเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอีก นะครับ แล้วก็ตัดอะไรหาฐานความยาวก่อน นะครับ นางแบบท่านนี้นะครับก็จะดัดด้วยนะครับก็ เดี๋ยวช่างใหญ่จะต้องมีการนะครับ ตัดต่อคลิปวิดีโอให้เห็นนะครับ ขั้นตอนการดัด นิดเล็กน้อยๆนะให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยให้เห็นความต่างนะครับก่อนดัดหลังดัดนะ ว่า มันเป็นยังไง นะครับประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราจะทำการนะครับอะไร จะทำการตัด layer ขึ้นนะ layer แน่นไปไหมพี่หรือพอดี
พอดีแล้วจ้ะไม่เป็นไร
พอดีแล้วกัน ตกลงนี้แน่นไม่แน่นก็บอกแล้วกัน
จ้ะ
ยกขึ้น ยกขึ้น สี่ห้าองศาแล้วผมตัดตรงๆนะ ตัด ตัดตรงๆเลย ทำไมถึงตัดตรงอ่ะ เพราะลูกค้าผมบางไง แบ่งผมเป็น section นะครับสี่ห้าองศาแล้วตัดเลย ผมตัดนะครับ ผมต้องการให้มัน layer ขึ้นมานิดหน่อย ยกสี่ห้าองศา ให้มันเป็นทุยเลยทุยกลาง ตัดยากไหมศีรษะนี้ไม่ได้ยากนะ เขาตัดแบบไหน ตัดแบบ ให้ มีความทุยด้วย แล้วก็ให้ผมหนาด้วย นะครับ ช่างใหญ่จะตัดตรง ลากผม มาด้านข้าง โอเค แบ่งหน้าหูหลังหูนะ มือลากลงมา ก็ ตัดครับ มา ตัดแนวไหนตัดแนวนอนยกเช็คแนวตั้งมา ลากไปด้านข้างแล้วก็ตัด แบ่งเป็นอะไร เป็นกีบส้มนะตัด ผมยกเท่าไหร่แค่สี่ห้าองศานะ ยกเช็คดู สี่ห้าองศา ไม่เหมาะตัดทุยสูงนะเนื่องจากอะไร ลูกค้าอ้วนหน้าบาน นะครับแล้วก็ คอสั้นทีนี้เราไปตัดเป็นทุยสูงมันจะตลกนะ เราก็ออกแบบให้ลูกค้าอะไรกลางๆ ก็คือเป็นทุยกลางนั่นเอง เราจะได้เป็นยกทุยสูงก็ได้ นะครับ ถ้าปล่อยธรรมชาติมันก็เป็นทุยอะไรทุยกลาง เนี่ยทุยกลาง ฮอตฮิต เห็นไหม รับกันไปหน้าลูกค้าด้านข้างนะครับ layer นิดหน่อยนะครับ ของพี่แสกอะไร
แสกขวา
จากไหนไปไหนนี่วะ
ใช่ใช่ใช่
หวีเสยมาหลังบ้านนะครับหวีลงมายกเก้าสิบองศาแล้วตัด ตัด ดูเก้าสิบองศาตัด ยกขึ้นไป แล้วก็ตัด ความยาวเท่าไหร่ ความยาวเจ็ดนิ้วนะ ตัดอะไร ตัดตรงๆยกขึ้นมา
ออกไปอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ตั้งใหญ่ออกออกตรงนี้
ถ้ามันไม่ไหลก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงพื้นเนี่ยมันเป็น
ปลั๊กอะไร
ปลั๊กมันเป็นปั๊มน้ำถ้าไม่เสียบปลั๊กข้างบนมันน้ำมันไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ปลั๊กเก้ด้วย
มันเป็นปลั๊กปั๊มน้ำ
ไม่ใช่เกิดเปิดน้ำมันขึ้นเดี๋ยวมันรอปลาแก้เดี๋ยวมันจะนั้นเลยปลาแก้มันจะเสีย
อ๋อ ปิดไปเลยดีกว่าใช่ไหมคะ
เออ แต่ถ้ามันไม่ไหลไม่เยอะก็ไม่เป็นไรอยู่แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าเกิดน้ำมันขึ้นไปเดี๋ยวมันรอปลาแก้ปลาแก้มันจะเสียมันจะมา
แต่ไม่ขึ้นเคยถอดปลั๊กออกแล้วข้างบนมันไม่ไหลเลย
มันไม่ขึ้นตรงนี้แหละไม่ใช่ปลาทอดเดียวเลย
ยา ยา
ยกขึ้น แล้วก็ตัดซะ layer เนี่ยผมตัดแค่นี้ ส่วนข้างหน้าตัดเยอะไหม พี่ปุ้ยว่าฉันเวียนหัวแล้ว เธอหมุนอยู่นั่นแหละ เธอหมุนให้พี่ เลือดเลือดลมเดินเดินหน่อย เนี่ยที่หน้าเขาปลายปลายก็ตัดตรงๆเลยประมาณถ้าปลายจมูกก็ตัดเลยเห็นไหม มันหลอมแหลมหลอมแหลมนะตัดสินใจตัดให้เขา แต่อย่าสั้นเห็นไหมเนี่ยตัด หวีลงมานะคีบแล้วก็ลูดเห็นไหม ลูดออกมาคีบที่โคนแล้วลูดออกมา ให้อะไร ให้ฐานทรงด้านข้างมันยาวนะไม่ใช่ไปวางอย่างนี้ วางอย่างนี้ตัดมันก็สั้นหมดละสิ เนี่ยแค่นี้ ก็พอแล้ว นะ ลากลงมาเห็นไหมปลายจมูกก็ตัดตรงๆ ตรงๆสไลด์เห็นไหม ตรงแต่สไลด์เห็นไหม แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวดัดเสร็จเดี๋ยวให้มาดูอีกรอบนึง หลังจากเราดัดเสร็จแล้วนะ ม้วนแกน หยอดน้ำยานะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ผมบาง เส้นเล็กลีบแบนต้องการให้ผมมันมีรอนเด้งขึ้นมานะครับพอสมควรนะครับไม่หยิกมากไม่เป็นอาม่า ไม่ไม่แก่มาก นะครับก็จะต้องมีการ กำหนดเวลานะครับในการ ทำให้น้ำน้ำยามันเข้าไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างเส้นผม เพื่อให้ผมมันหยิกนั่นนั่นเองนะครับ นะ จะประมาณนี้ ครับผู้ที่ ม้วนแกนก็จะเป็นนะครับช่างเบนซ์กับช่างอูนะ นะครับหมวกแดง ดูครับ ประมาณนี้ ดัดเสร็จเดี๋ยวช่างใหญ่จะให้ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างรอน หลังจากดัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เราก็มาไดส่งลูกค้าแล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกครั้งนะ นะครับผมก็ได้ทำการไดวอลลุ่มนะครับให้ผมมันมีเนื้อผมนะครับ ก็ ไดครับ เช็คดูว่า ผมมันเหลือกรอบทรงเหลือไหม ฐานทรง สโตคัทนิดหน่อยสโตคัท
พี่สวัสดีค่ะ
สโตคัท รายละเอียด วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณปุย สะพานใหม่นะครับที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะก็ มา ตัดผมกันมานานแล้วนะครับถึงเวลาก็มา เอาความสวยกลับบ้าน ทุกครั้งที่ตัดทุกครั้งที่มาตัดก็จะให้ช่างใหญ่ดัดให้ด้วย เพื่อเพิ่มโวลุ่มนะครับแล้วก็ ให้ผมมันดูหนาขึ้นนะ ข้างหน้าก็ความยาวพอไหมระดับนี้
พอแล้วจ้ะ
จะเอาสั้นอยู่นี้ก็ คุยลูกค้าเอานะไปไปบวกลบเอาว่าจะเอา สั้นเอายาวนะครับไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องมาตัดเหมือนช่างใหญ่หมดเลยนะ ดูหน้างานลูกค้าหน้าอ้วนหน้าผอม จะยกกระบังนะครับจะ อะไรก็แล้วแต่นะ ใส่แว็กใส่น้ำมันไหมนิดนึงไหม
อืม นะแล้ว
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว
แล้วละสวยละ
สวยแล้ว
สวยแค่เอา
เห็นแล้วเหรอข้างหลังเห็นแล้วเหรอสวยอ่ะ
เห็นข้างๆนี่ก็สวยแล้วเนี่ย
เอา รูปทรง
จ้ะ
อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น คิวละหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งหัวนะช่างอู้แปดร้อยนะครับช่างเบนห้าร้อยอย่าจู่โจมมานะเมื่อเช้ามี ลูกค้านะครับจู่โจมเข้ามาจะบังคับให้ช่างใหญ่ตัด ช่างใหญ่ก็ให้กลับบ้านนะมือเปล่าไปเลย เพราะว่าช่างใหญ่มีคิวนะครับตัดผมนะครับ บางวันก็หลายมากคิวนะบางครั้งก็สิบคิว บางวันก็สี่ห้าคิวนะ ก็ขอให้ จองคิวเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ อีกเบอร์ครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ นะครับ ก็ขอให้คุณ ปุ้ย สะพานใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อรางวัลลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะจะได้มีเงินก้อนไปใช้ในบั้นปลายชีวิต นะครับก็ขอให้คุณแม่ แข็งแรงคุณแม่เป็นไรนะคุณแม่เป็นไร
สาธุ
ป่วยเป็นไร
เป็น เป็นมะเร็งเต้านม
โอ้เราต้องตัดนมทิ้งไหม
ตัดไปข้างหนึ่งแล้ว
เหลืออีกข้างหนึ่ง
เหลือข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งเป็นไหม
ข้างหนึ่ง ไม่ไม่รู้ว่าต้องรอรอเขาเรียกรอ เอ็กซเรย์สิ้น
รอแพทย์วินิจฉัย
รอเอ็กซเรย์สิ้นปี
ก็ตัดนมทิ้งมะเร็งก็หายไม่ใช่เหรอถ้าถ้ามันเป็นมะเร็ง
ก็ถ้าเกิดมันมีเชื้อไง
ก็ต้องก็ต้องรักษากันไปนะ
ใช่
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอบคุณครับคุณสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ